ใต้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 ต้นตอครับท่าน ครับพี่น้องครับใต้ต้นตอบันเทิงสาระและวัฒนธรรมกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองวันนี้นะครับ องค์ข้าพยพทั้งหมดของจิตวิญญาณของความเป็นลุมปักใต้ตั้งแต่ผมนั่งทำรายการอยู่ที่นี่ หนึ่งในหัวใจของคนใต้หนึ่งในหัวใจของผมและของทุกๆคนนะครับคือมือทำบันเทิงของพี่น้องชาวใต้ในยามที่พี่น้องเหน็ดเหนื่อยจากภารกิจหน้าที่การงาน นะครับในยุคปัจจุบัน นักรบทางด้านวัฒนธรรมของพี่น้องชาวใต้มานั่งอยู่ที่นี่เลยครับผมพี่เอกกระชัยซิ่วใจครับผมพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
เออผีหวาผีปรึกษาน้องกันดิ
<laughs>
ไอ้กาแควที่กินเหลือตึงมียิ่งมาสองคนนะนะเอาไว้ผีตะปอง
อ๋อ จุก อ๋อ กาแฟจุกรูพี่นี่เอ็มคอฟฟี่โกกาแฟจุกรู
ไอ้นี่จะมาได้เลยใช่
ใช่พี่มากินอ่ะ
มีมีรูปมาอยู่กันข้างหลัง
นั้น <laughs>
อันนี้หมายความว่ามันเพื่อกินแล้วนี่
เออคือคือคนที่ เลี้ยงนกเขาเลยถึงต้องนกเขาไปกันบอกท่านไปเลี้ยงนกกรงกัน
โอ้ได้ได้
อ่าถึงเดี๋ยวนี้พอพอกินนี้ปั๊บปั๊บเลี้ยงนกเขาโตได้แล้ว
นี่ ผีจะพาไปป่าใต้
ครับ
ผีจะพาไปควักนุ่มธรรมรัฐ
อ๋อ
ดีเคที่อยู่จุมพร
<laughs> อ๋อจุบปอนจุบปอน
เออเห็นเห็นเห็นเมียบนอยู่
ครับ อ๋อวังนี้เลี้ยงแสดงว่าเลี้ยงนกกรงนกเขาไม่นกเขาไม่ไม่เลี้ยงแล้ว
อ่า
เลี้ยงนกกรงอย่างเดียว
นกเข้าเลียงเออแต่ว่าไม่ขั้น
เลี้ยงนะ ไม่ขั้นนั้นเลย
วันนี้ได้มีโอกาสมาหนังพูดกับน้องเด็กเดี๋ยวใช้กันเล่มาตลอดอ่าพอมาถึงหนังนี่ผีชอบมากเลยชากเหรกัน
<laughs> ครับพี่ ครับ ครับครับ อ๋ออ๋อ
ที่ว่าเอานั่งลุงมาเล่นนั้น
ครับช่วงถึงเคยถึงคีมินครับพี่
ถึงเคยถึงคีมิน
ถึงเคยถึงคีมิน
ถึงเคยถึงคีมินโดยศิลปินภาคใต้
ครับพี่
นี่ผีชอบมากเลยผีนี่เป็นคนที่ว่าพอได้ยินเสียงนั่งลุงได้ยินเสียงโมงแล้วคนลุกทั้งตัว
อ๋อ อ๋อ มาจากเชียงปีเกาหูนะ
อ่าเสียงปีจะไม่เข้าหูผี
ไปเกาหูปีครับ
อ่าปี ปีเขาไม่ได้
ไม่
ปีอันจริงๆเนี่ยไล่คนนะไม่เข้าใจว่า
ครับพี่ ครับ
นางพันธุรัตน์นะตายเพราะอะไร
อ๋อ ปีเกาหู
ใช่เพราะว่านางพันธุรัตน์จมน้ำอยู่คลึงนึง
จำไม่ได้
ถ้าลึงนี่ลั่นนั่งอยู่เหลี่ยมนี่รวยได้
วันนี้พี่ พี่เอกมานะครับวิ่งมาเดียวมาเกือบ ไม่ได้มาในในเบรกสุดท้ายพอดีพอพี่เอกวันนี้วิ่งไปประชาสัมพันธ์งานคอนเสิร์ต
เพราะ ปีไปไปวันแรกไปแรกๆไปตอนแรกกันนู่นไปอินดอร์ไปไปไปที่ดินแดง
อ๋อ ดินแดงครับ
ไปดินแดงแล้วก็ไปอัดรายการอ่าอ่าอ่าเขาเรียกอะไรว่านายเอนเตอร์เทน
ดินแดง ครับ
ซึ่งก็ไปเดินแบบว่าเขาเรียกรถชู
อ๋อ โรดโชว์นะ
จริงๆไม่นี่กูไปเดินปอบจากบ้านแจ็คแบบพลิ้วดูไปเดินแจ็คแบบพลิ้วดิไปเดินแจ็คแบบพลิ้วแถวแถวอ่าอ่าตลาด
บ้าน ครับครับ รับของจันทร์
คลองจันทร์แควดคลองจันทร์แล้วก็ไปตะวันตะวันนา
จังจันทร์ครับแควดของจันทร์ ต้องนะ
ตะวันนาแล้วก็ได้มีโอกาสมาพบกับรายการ
ใต้ต้นตอ
ใต้ต้นตอ
ครับผม
พี่น้องครับผมเองมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าหากวันหนึ่งผมได้มีโอกาสได้ทำคอนเสิร์ตที่ดีๆเพื่อเป็นเกียรติยศและเพื่อเป็นหน้าเป็นตาของพี่น้องชาวภาคใต้
ครับ ใต้
นะครับกากากาจะต้องได้มาบอกกล่าวก็
ครับ
ถึงเนี่ยนะล่วงเออ
ครับพี่
พี่เอกันตั้งแต่ร้องเพลงมายี่สิบห้าปีเพิ่งจะมีนี่คอนเสิร์ตแรก
ครับ ใช่ครับพี่
ที่ได้ทำให้กับคนภาคใต้หรือว่าเป็นคนภาคกลางหรือว่าเป็นคนภาคเหนือให้ก็ตามแต่ที่ศรัทธาต่องานของพี่เอก
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
เพราะเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นระบบ
ครับ
เป็นคอนเสิร์ตที่จัดทำ production โดยบริษัท เจ เอส แอล
เอส เอล
อ่าแล้ว
บริษัทบันเทิงเมืองหนึ่งมือหนึ่งของเมืองไทยใช่ครับ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือเป็นคอนเสิร์ตที่ต้องบอกว่าย่อยอลังการที่สุด
ครับ ครับ
แล้วชื่อคอนเสิร์ตว่า
เอกเลย
เอกชัยท้ากัด
ร้อยจัง
ตอนร้อยจังอลังการงานช้าง
งานช้างอ่า
มันตอบโจทย์ได้แล้วน้อง
ครับครับ
ร้อยจังก็คือบันเราคือร้อย
ครับ
ร้อยภาษากลาง
ร้อยคือว่าร้อยนี่
ภาษากลางเรียกว่าได้แรงอก
ได้แรงอก
อ่า
เฮ้ยไม่ภาษากลางไม่ภาษาสะใจสะใจสะใจแต่เขาภาษาใต้
สะใจสะใจ สะใจภาษากลางสะใจ ร้อยจังอลังการ อลังการคือมันไม่ได้มาเป็นปุ๊กมันมาเป็นลังนะน้อง
อ่า จะมาเป็นลังลัง
อลังการ
มาจะเหมือนกัน
อ่าไม่ เนี่ยแขก็แล้วล่ะอลังการงานช้าง
ครับครับ
มันไม่ใช่งานแมวน้อง
ใช่
มันเป็นงานช้างตรงย่อย
งานช้าง ช้างครับ
คอนเซ็ปต์ของผีบอกว่าหัวเราะเพลงเพราะโชว์สวย
เพราะ อ๋อครับ
แน่นอนที่สุดคนทำโชว์คือเป็นกูรูเกี่ยวกับเพลงไทยลูกทุ่ง
อืม
เป็นกูรูเกี่ยวกับเรื่องการทำโชว์
ครับ
อ่ากูรูหรือภาษาบ้านเราว่ากูรูนะ
กูรูกูรู
อ่าหรือว่ากูรู
ครับ
คืออาจารย์เทียมชุติเดช
อ่าครับผม
แห่งรายการชิงช้าสวรรค์
ครับ
คราวนี้ คอนเสิร์ตนี่บางคนว่าเฮ้ยลำจัดขึ้นที่ไหนเอกชัย
ได้ได้ครับผม
อ่าที่อิมแพคนี่คือไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ มันอิมแพคกันต้องเลยไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้ว่าที่อินโด
เราวันจัดที่อินอินดอร์อินอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
อินโดอินโด อิน
ถ้าว่าใครแค่มาจัดตรงนี้
ครับ
คืออินดอร์มันไม่ไปตาย
ไม่ใช่
ตาลึง อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ครับครับ
ในวันที่สิบแปดเดือนกันยา
ครับ
ถ้าว่าใจเป็นเดือนที่แปดเดือนกันยาเพราะว่าเราเลือกวันที่สิบแปดเพราะมันก่อนวันที่สิบเก้าหนึ่งวัน
อืม มันก่อนคุณชุดกลางใช่
แล้วก็มันลั่ง
นั่งจะ
เฮ้ยกลัวตาทางไม่ได้สาระได้แล้วนี่
ได้ได้พี่
คือมันผันเพื่อผีควรไม่แล้วนี่น้อง
เออ นั่นน่ะ
ลกมา
โลก
เออพอได้พอได้พอได้แต่
ได้ คนเอ็นเอ็นหน้าพีเอ็กก็มีความสุขแล้วโดยเฉพาะพี่น้องชาวเขียนซาพี่ต้องเล่นสักนิดหนึ่ง
เออ
ว่าไกวควาเขียนซามีปัญหาได้กับพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ไม่ไม่นี่นี่เรื่องจริงไหมอ่ะนี่
เรื่องจริง
พี่
รายงานเข้ามาจากร้านเชื่อมช่วยอุตสาหนาควนแควนพันเตบอกว่าทางอำเภอเคียนซามีปัญหากับไกวควาพีซี่เออพีเอกใจออกจองเก็บซี่รองได้เพียงเดียวควยรับทันที
ว่า ไฟดับ ปั๊บ แดงแชมแดงแชมน้องสวยแดงแก้มเนี่ยหู
ไม่ความมามีปัญหาทันทีต้องเล่นไปพันแซงเล่นไปพันร่องไปเลยพี่กัน
ไฟดับ บางคนครับไปกันทีไฟฟ้า
ไฟควาเลย
เพื่อต้องการไปเผา แต่อันนั้นไม่ทุกคือบางทุกอย่างปัญหามันเกิดขึ้นได้มันเป็นเรื่องก็ตอกเด็ก
ไม่คือครับผม ใช่ใช่ครับ นั่นแหละ
มันมีปัญหามันเกิดขึ้นได้แต่วันนี้เรามาเนี่ยเผื่อจะบอกกับพี่น้องแฟนเพลงที่อยู่ที่ชมอาช่องพี
ใช่ไม่เป็นเป็น ครับครับพี่ พีไฟทีวีพีควายพีควาย
พีควาย พีควายทีวี
พีควายทีวี
ไลฟ์ ไลฟ์
ไหล
ไลฟ์
ไหล
พีไฟทีวีไลฟ์ เงยเงย
ท้ายทนท้ายทน
ฮะ
ท้ายทนทอ
อ่าท้ายท่อนทอ วันนี้นี่มาบอกเรื่องคอนเสิร์ตดีๆของพี่เอก
ครับครับพี่ครับ
อันดับแรกเลยคอนเสิร์ตนี้ชื่อว่าตากลองหัวคุยได้แล้วคอนเสิร์ตนี้ชื่อว่าคอนเสิร์ตเอกชัยท้ากัด ต้นร้อยจังอลังการงานช้าง
ร้อยจังอลังการหานช้างอ่าครับผม
คราวนี้ ถามผมเลยว่ามีใครมั้ง
นะ
ถามถามถามมีใครมั้งพี่เอก
มีใครมั่ง ทีบีไม่บอกบอกเลยจ้ะ
ไม่บอก
นี่มันเต็ม
มีใครมั้งนี่พนีพี่ตอนแรกเนี่ยพอพี่คิดถึงเรื่องคอนเสิร์ตเนี่ยน้องพอว่าผู้ใหญ่เขาให้โอกาสพี่ได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหม
ครับ ครับ ครับครับพี่
พี่ว่าเอ๊ะถ้าคอนเสิร์ตใหญ่ๆหยักๆพันนี้เนี่ยเราเองไม่ใช่เป็นนักร้องของคนภาคใต้อย่างเดียวนะ
ครับครับครับพี่
เราเป็นนักร้องของคนกรุงเทพเราเป็นนักร้องของคนภาคอีสานเราเป็นนักร้องของคนภาคเหนือภาคกลางทั้งหมด
ครับ ครับ ครับ
คราวนี้เวลาพี่มาเล่นกรุงเทพพี่ก็ต้องเอาสัดอัตราส่วนคือต้องมีโนรานั่งลุงหมากว่าหมากว่าอย่างอื่นได้อยู่แล้ว
อืม ครับครับ ก็พี่เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวใต้ครับ
ใช่ครับคราวนี้เมื่อพี่เอานั่งลุงโนรามาทำหมากเรามานึกที่เรามือเราคนอีสานน่ะเลยร้อย
อ่าใช่
เอาเราคนภาคกลางเลยร้อย
คนภาคกลางครับ
พี่ก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นในภาคกลางเนี่ยเราน่าจะ มีคนที่เป็นผู้นำทางด้านวัฒนธรรมของภาคกลางอีกสักคนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
นั่นก็คือคุณชยามิตรชัย
โอ้ชยามิตรชัย
ก็เลยไปตัดสินใจก็ไปคุยกับน้องก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็แบบว่าไปชวนน้องกับเฉยๆก็พูดจาแบบว่าคำสองคำน้องก็โอเคพี่ก็พูดแบบนี้พี่บอกเออเอ
ครับ อ่าครับ
พี่ก็รู้จักกับน้องมานานแล้วนะพี่ก็น้องก็เคยพึ่งพี่หลายครั้งแล้ว
อ๋อ
เออทีนี้พี่ก็มีคอนเสิร์ตใหญ่ในกรุงเทพก็พี่ก็จะดูน้ำใจเอว่าเอจะมีน้ำใจกับพี่ไหมคือพี่ก็ไม่พูดอะไรมากพี่ก็พูดแค่เนี้ย
เออ เออ เออแต่เขาเขาเขาตัดสินใจตั้งแต่ น้องเคยพึ่งพี่หลายครั้งแล้วนั่นแหละ
ก็ได้เอมาพอได้เอมาปุ๊บเนี่ยพี่ก็เลยเอ๊ะ
ครับ
เด็ก น้องสาวของเอมิตรชัยเนี่ย น้องสาวของเอมิตรชัยเนี่ย
ครับ
คือน้องแอน
น้องเอ็นน้องเอ็น
โอ้เด็กคนนี้เก่งมาก
ครับ
เก่งในเรื่องของลีลาการเต้นแต่ว่าถ้าถามว่าเขาจะโชว์อะไรบนเวทีนี่พี่เอกยังไม่บอก
อืม ครับ
เพราะว่าเด็กคนนี้ เหลือเชื่อมากมหัศจรรย์มากกับการที่พี่ได้ไปนั่งดูอุ้ยทำไมเขาเก่งอย่างนี้
อืม อืม ครับ
ทำไมเล่นเรื่องนี้เก่งแล้วไม่มีคนไทยรู้เลย
ครับ
ว่าเด็กคนนี้เก่งแล้วตอนนี้ก็โกอินเตอร์แล้วก็ไปแล้ว
อาจารย์ไปเบิงนก
ไปทำงานไปทำเทปที่เมืองนอกครับท่านผู้ชมครับ
ไปทำ ครับ ครับ
ก็เลยยิบเอาโชว์ของน้องแอนเนี่ยมาโชว์บนเวที
ซึ่ง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องชาวภาคกลาง
เป็น เป็นไม่ใช่
อ๋ออ๋อน้องเอ็นนี่โชว์แบบฝรั่ง
โชว์แบบฝรั่งเลยแต่ว่าไม่บอกว่าประเทศเลย
อ๋อ อ่าครับครับผม
สุดยอดเลยเด็กคนนี้
ครับครับ
คราวนี้พอหลังจากนั้นก็เออพี่วะเมื่อมีน้องแอนแล้วมีชายาแล้ว
ครับ ครับ
น่าจะมี
กันตรึม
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 เพราะช่วงนี้เราคำเมนเราก็ร้อนแรงกันอยู่
ครับครับจะจะโยนแรงโยนแรงครับ
เออการพระพนันก็ไปติดต่อกันตรึมมาทุกคนว่า
ครับครับ
การซื้อไปซื้อ
ติดต่อดากี้
ซื้อตายแล้ว ซื้อไปซื้อมาก็เอาใครดีวะก็
ก็
น่าจะไม่ผลยิงยง
ครับครับ
อ่า
เพราะว่าพี่พี่ยงกับผีนี่ก็เลิกกันตั้งแต่นะครับผม
เป็นเกลือกัน เป็นไอ้เต้ากัน เป็นไอ้เต้าเป็นเกลือกันติดต่อคุณยิงยง
ครับ
ก็พอโทรศัพท์ไปตึ้งปุ๊บพอหาปากมันก็ตกลงเลย
ไม่อะไรเลยนะพอพอหาไม่ทันได้เอาเป็นคำ
เออบอกกูก็ไม่มีงานอยู่เออมามาไม่พูดเล่น
ครับครับ
ยิงยงเขาก็บอกว่าพร้อมที่จะมารวมงานกับเพื่อนก็เมื่อได้ยิงยงยอดบัวงามมาตุ้มปุ๊บ
ครับครับ
ถ้าพนันเราต้องห้าตลก
ครับ
เพราะเพราะว่าอันผมค้นไตกับอีหลีแต่ว่าผมก็ว่าภาษาอีสานเป็น
อ๋อได้อยู่
อ่าก็ว่าภาษาอีสานได้พี่น้องบ้านเฮานี่ก็ได้เขาก็จังว่าจะเอาพี่มีเพลงหมอลำให้ฟังกันบ่คันคนอีสานถามว่าจังสี่เอกชัยสิว่าจังไดเฮ้อบาดนี้เอกชัยก็ว่าอันบ่ได้มีแต่มโนราบ่ได้มีแต่อันหนังตะลุ่งดอกพี่น้องมันก็จะมีหมอลำมานำ
อ่า อ๋อ อ่า
ก็เลยไปตัดสินใจชวนหม่ำจกมกมากัน
ครับอ๋อพี่มัม
หม่ำจกมก
มาเป็นโตโพ่หมอลำ
มาเป็นโตโพหมอลำ
ครับ
ให้พี่น้องแฟนเพลงได้ฟังหมอลำ
ครับ
คันนี้เหมือมีโตโพหมอลำแล้วตอนแรกก็ไปไปพูดกับหม่ำเมื่อน่ะ
ครับ
หม่ำน้องเพื่อนเออ เราก็ไม่เคยฝึงเลยเขานะ
อ่า
คราวนี้เขาก็เคยฝึงเรามามาคือผีก็ไม่เล่นไม่มาก
ครับไม่อะไรกันมาคำนี้คำนี้
บอกว่ามัมกันแล้วแต่ถ้าว่าตัดสินใจถ้าถ้าจะไปช่วยก็ได้ถ้าห้านาทีสิบนาที
ครับครับ อ่า
พอบอกว่าห้านาทีสิบนาทีมัมตบข้าเลย บักกินปอดกินตับมึง
อ่าอ่า
บ่ไปดอกขั้นหานาที หูดสิบลงเวลาก็เหมือดเวลาแล้วว่าสั่น หานาทีไปจังใดว่าเอาไปเลยครึ่งชั่วโมงก็มัม
ครับครับ
ให้หัวกันอย่างเดียว
อืม
พอหลังจากนั้นนังมาคิดไปคิดมาแล้วเอ๊ะถ้าพอช่วงลิเกแล้วใครจะมาเป็นตัวโพ่
ครับ
นึกได้ถึงป๋าโนด ขับรถไปห้าป๋าโนดแล้ว
อืม ครับ
ป๋าผมเองก็ไม่เคยผึงไรป๋านะแต่ป๋าก็ผึงผมแล้วแล้วนะคือเราก็เล่นกันเนี่ยเราไม่ใช่เล่นกันได้หมากเนี่ยเออ
ใช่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  ใช่ใช่เร่งไม่มากอ่าใช่
ตาป๋าก็ว่ามึงไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกเดี๋ยวกูไปให้มึง ก็ป๋าก็จะมาเป็นตัวโพ่ลิเกแต่เป็นตัวโพ่ลิเกและเป็นตัวโพ่โนรา
ครับ อ๋อโนรากัน
ให้แกพูดภาษาใต้กันป๋าโนด
ครับครับ
คณีโนราของผีนี้ชุดดอดอะไรรู้ไหม
อืม
มือกลองตุงอายุสี่ขวบ
สี่ขวบ
เด็กสี่ขวบแบกกลองไม่รถที่แต่มันตีกลองตุงสุดยอดมือโมงนั้นเจ็ดขวบ
ครับ ครับ
มือทับเก้าขวบมือปีสิบขวบ
ครับ สิบเอ็ดสิบโมง
อ่ะสิบเอ็ดสิบเอ็ดขวบเป้าน้ำลายย้อยตัวตัวตัวแต่ไม่ใช่บ้านะคือเป้าไปล้มเลยสุดยอดเลยเด็กพัทลุงทั้งหมด
ครับครับได้พัทลุงครับผม
อ่า
เมืองนั่งลุงเมืองโนราอยู่เลย
คราวนี้พอเสร็จแล้วเราก็มานั่งตึกว่าเอ๊ะป่าเทพโพงาม
ครับ
ป่าเทพโพงามแล้วคนนี้ก็ล็อก
ครับ
ทำเพื่อให้ได้มาก็ไปห้าแกบอกป๋าตอนคอนเสิร์ตป๋าเนี่ย ตอนคอนเสิร์ตป๋าเนี่ยผมก็ไปช่วยนะ
อ่า
แล้วผมก็ไม่เอาเงินสักบาทหนึ่งพี่น้องก็คงจะจำได้ตอนโชว์ป๋าเนี่ยเอกชัยไปร้องเพลงหมากัดเอกชัยไปทำทุกอย่างให้ป๋า
ไม่พูดได้พูดตามนี้จริงๆนะ
อ่า ก็ไม่พูดอะไรก็บอกว่าเออนี่คอนเสิร์ตผมที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะป๋าวันที่สิบแปดเดือนกันยา
ครับ ครับ
ผมไปช่วยป๋าแล้วตังค์ผมก็ไม่เอา
ครับ
ทีนี้ป๋าก็ใช้ความคิดตัวเองป๋าไม่ใช่เด็กๆแล้วป๋าก็คิดดูว่าป๋าจะไปคอนเสิร์ตผมหรือไม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็แล้วแต่ป๋านะพี่ก็พี่ไม่พูดได้เออพี่ก็ไม่ใช่แลกได้หมาก
อ่าคิดเอาเองคิดเอาเองใช่ ไม่ได้คนเราไม่ต้องเล่นกันมาก
กาถาวันเนี่ยเขาก็ให้กลวยผีมาร่องดูน
อ๋อ
ให้กลวยมาร่องให้กลวยมาร่องร่องนุ่ยเอ่อก็ไป
ไก่กล้วยนะฮะกล้วยกำรุน อ่า
ก็ได้พบกับป๋าแล้วนอกนั้นก็จะมีเท่งเถิดเทิงมีโหน่งชัชช่า
ครับ แทงอ๋อครับครับทีม
มีจุจิ้มชวนชื่น
ทีมสามชาติทั้งหมดเลยมากครับ
อ่า แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าชายของวงการทอล์กโชว์
คุณโน้ต
เจ้าของรายการวูดดี้เกิดมาคุย
อ๋อวูดดี้ วูดดี้วูดดี้วูดดี้ครับ
อ่าเช้านี้ดูวูดดี้
อ่าครับ
ที่ช่องเก้า
ครับ
นี่เขาจะมาเป็นแขก วี ไอ พี ของพี่
ครับ
ปกติเนี่ยวูดดี้เนี่ย จะต้องมาสัมภาษณ์คนอื่น
ครับ
แต่พี่จะจับวูดดี้มาให้ร้องเพลงเสร็จแล้วให้วูดดี้นั่งแล้วก็ให้ชัยยาให้ยิ่งยงให้ครูเทียมแล้วก็พี่เอกเป็นคนสัมภาษณ์เขา
สัมผัสวูดดี้
คือกัดอย่างเดียวเอกชัยท้ากัดไง
อ่าครับ ครับครับ
เอาล็อกมันเพราะว่าคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตบอกว่าหัวเราะ เพลงเพราะ
ครับ
โชว์สวย
สวย
นี่
อ่าร้อยจังอะไรการงานช้าง
โดย โดยเฉพาะแฟนเพลงที่เป็นกลุ่มเป็นโรงเรียน
ครับ ครับครับ
อันนี้อยากจะขอกราบบอกท่านผอ.ทุกท่านไว้ด้วยนะครับว่า อาจารย์เทียมชุติเดชเนี่ยเป็นผู้ที่ออกแบบท่าเต้น
ครับ
ออกแบบโชว์บนเวทีออกแบบเสื้อผ้าทั้งหมด
ครับ
ออกแบบ blocking ที่จัดทั้งหมดครูเทียมจัดหมด
ครับ ครับ
คราวนี้ครูเทียมเองเนี่ยเป็นคนวิพากษ์วิกลมัง
จาน
อ่า
วิจารณ์วิจารณ์โคมวิโคม
อ่าอาจารย์เหล็กเป็น
โคมวิโคม
วิพากษ์วิจารมังคนอื่นไว้เยอะ
วิโคม
นี่นะเธอนะ
เออ
ทำอย่างนี้มันไม่ดีนะการเต้นแบบนี้ท่าเต้นแบบนี้ครูว่ามันไม่เหมาะไม่สมไม่ควรนะเพราะว่าเสื้อผ้าอันนี้ครูหมากว่าครูเทียมนั่นแหละ
แล้ว ครับ
<laughs> ไม่ไม่ดีนะขนาดเนี้ยจะต้องทำให้ชุดมันเป็นแบบนี้อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น
ครับ เออได้ได้ได้
ทีนี้เมื่อวันถึงเวลาที่ครูเทียมทำโชว์เองเนี่ย
ครับ
เรามาดูกันว่า
อืม
ทำแล้วได้ดีไหม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอยากจะขอกราบเรียนเชิญผอ.โรงเรียนต่างๆถ้านักศึกษาไปดูเนี่ยลดบัตรเป็นพิเศษเลยเป็นดูเป็นคณะ
ครับ ครับ
แล้วเอารองเท้าไปด้วย ใส่รองเท้าไปกันโอ้ไม่เห็นเหยียบเบืองขวด
ใช่อ๋อ ใช่ใช่
เพื่อว่าครูเทียมทำ
ครูเทียม
ครูเทียมทำโชว์ไม่ดีครูเทียมออกสัตว์กับเครือกเลย
อ๋อใช่ใช่
สัตว์กับเครือกไปเลย
จัดกับเครื่องเลยนะ
ไปครัวเลย
ใช่
ในเมื่อทำโชว์ว่าเพื่อนไว้มั้ง
ว่าเพื่อนได้
ทำโชว์ไม่แต่นี่เราพูดกันตรงๆนะ
ครับ